สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel เจอกันวันนี้ก็ หก มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ หยิบโพสต์จากไรอัลกาจบัณฑิตมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ จะได้หายคิดถึงกันเนาะ ได้รู้ความเคลื่อนไหวของน้องเล็กๆน้อยๆนะคะ จากช่องป้าเล็ก Channel และถ้าใครนะคะอยากจะทันเหตุการณ์นะคะ ก็ไปกดติดตามได้นะคะ ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โพสต์จากไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เป็นโพสต์ของเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้ว อุปสรรคก็เหมือนหินผา ทำลายไม่ได้ แต่ข้ามผ่านไปได้ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ รักนะครับ อีโมจิหัวใจสีแดงสองดวงเช่นเคยค่ะ แล้วก็แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ และโพสต์ล่าสุดจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตเช้านี้นะคะ สามสิบหก นาทีที่ผ่านมา ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้มีความสุข ขอบคุณเรื่องแย่ๆ ที่ทำให้เราอดทน วันนี้พบกันที่วัดโกรกกรากสมุทรสาคร ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วเจอกันนะครับ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ วันนี้ก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องไรอัน ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันนะคะ ที่งานประจำปีนะคะ นมัสการปิดทองหลวงปู่วัดโกรกกรากนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ไปให้กำลังใจน้องกันได้นะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ สมุทรสาครเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ คืนนี้เจอกับน้องไรอันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม ก็ไปกดติดตามน้องนะคะ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต แฟนเพจค่ะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของน้องนะคะ ก็กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ ไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ จะได้รับรู้ความเคลื่อนไหวเห็นโพสต์ใหม่ๆของน้องทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ